การเพชรในเพลง พุทธศักราช 2554 จำนวน 20 ท่านดังนี้ รางวัลเชิดชูเกียรติผู้ประพันธ์เพลงดีเด่นในอดีต ประเภทเพลงไทยสากลได้แก่เพลงบ้านเรา ผู้ประพันธ์นายชาลีอินทรวิจิตร ประเภทเพลงไทยลูกทุ่งได้แก่เพลงกลิ่นโคลนสาบควาย ผู้ประพันธ์นายไพบูลย์บุตรขัน ผู้แทนขึ้นรับรางวัลค่ะ รางวัลการประพันธ์เพลงดีเด่นด้านภาษาไทย ประเภทการประพันธ์คำร้องเพลงไทยสากล รางวัลชนะเลิศได้แก่ เพลงบ้านเราจะเหมือนเดิม ผู้ประพันธ์นายประภาสชนสรานนท์ รางวัลชมเชยได้แก่เพลงกราบดิน ผู้ประพันธ์นายปฏิเวศอุทัยเฉลิม หรือฟองเบียร์ รางวัลชมเชยได้แก่ เพลงเพลงของเธอ ผู้ประพันธ์นายสุทธิพงษ์สมบัติจินดา ประเภทต่อมานะคะเป็นประเภทการประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่ง รางวัลชนะเลิศได้แก่เพลงเทียนไขไฟฟ้า ผู้ประพันธ์นายสิทธิประภาสรักวงศ์หรือปานประกาศิษย์ รางวัลชมเชยได้แก่เพลงสัญญาก่อนนอน ผู้ประพันธ์นายสร่างสรรค์ ฤาษีหรือหนูมิเตอร์อาสยาม รางวัลชมเชยได้แก่เพลงรางวัลคนสู้ ผู้ประพันธ์นายศิวพลเพชรทองหรือหลุยท่าสาลา รางวัลการขับร้องเพลงดีเด่นด้านภาษาไทย ประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชาย รางวัลชนะเลิศได้แก่ เพลงลิขิตรักจากเบื้องบน ผู้ขับร้องนายอุเทนพรหมมินทร์ รางวัลชมเชยได้แก่เพลง หวังดีประสงค์รัก ผู้ขับร้องนายณภัทรอินใจเอื้อ กันเดอะสตาร์ รางวัลชมเชยรางวัลลำดับต่อมาได้แก่เพลง เสียงในความเงียบ ผู้ขับร้องนายสุวีระบุญรอดหรือคิงวงครัว มาถึงประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยสากลหญิงกันบ้างนะคะ ผู้ชนะเลิศได้แก่ เพลง ขอไปให้ถึงดาว ผู้ขับร้องนางสาวธนพรแวกประยูร รางวัลชมเชยได้แก่เพลง แค่คำคำเดียว ผู้ขับร้องนางสาววิทยานีเปียกิ่ง แก้มเดอะสตาร์ รางวัลชมเชยได้แก่เพลง ดาวเรือง ผู้ขับร้อง เด็กหญิงลวัฒสอนพลายสว่าง ลำดับต่อมานะคะเป็นประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย